นี่ขี่รถสค่ำไปทุกคนนี่ เจ็บไปแล้ว นี่ไป เซโน่ทุกคนเลย ได้แล้วทุกคนเลยผู้หญิงทุกคนเลย <laughs> นี่ทุกคนเลย ลูกผู้หญิงทุกคนสามโลซี่ทุกคนเลย
ลูกสาว
ลูกสาว
ได้ลูกสาวแล้ว Mon คือว่าคอยซื้อยาแล้วเอาเอาเข่งๆ
ให้เป็นแค่ปรารถนา
แม่บอกให้บอกให้
เฮ้ยให้เป็น กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ยามเช้าๆทุกคนเข้ามาแต่ป่าแล้วก็ อันไปหาอยู่หากินทุกคน อันนั้นทุกคนเลย พอดีสโมเจ็บท้องเนี่ยทุกคนเลยลงมาแล้วก็เพิ่นหากะ นอนตื่นเช้ามาพอดีเพิ่นเจ็บท้องทุกคนเลย สโมก็เจ็บท้อง ไปนั่นเลยจ้ะเริ่มเลยเนาะ
ย่างไป เจ็บไม่ได้
เจ็บอีกละ
ยังยังวะ
สำเนียงกล้องเนี่ยก็บ่ได้สบายดีนะแม่
อืม มาดี
สโมเจ็บท้องในโลกทุกคนในนงชิ้นแต้มในเกมสิคลอดแล้วทุกคน
ยังไม่ค่อยเจ็บนี่
ฮะ
ยังยังใช่ไหม
ยังเธอก็ไม่ได้ เจ็บท้องอะไร โมสโมเกมสิคลอด
เคิงเอาหมดแล้วก็โยนนับมา
ฮะ
เราเคิงเอามันก็โยนนับเข้ามา
พาไปห้องหมอนะทุกคนเลย เดี๋ยวสิไปห้องหมอทุกคนเลย ให้เขาเจ้าพาไปนะให้รถเอารถสค่ำไป ขี่รถสค่ำทุกคน เดี๋ยวสิมาเศร้าอยู่เฮ้ย
สองดูที่ท้องเลยลูกทำมันออกเลย
จะคลอดแล้วสโมจะคลอดแล้วทุกคน เตรียมรับน้องใหม่เลย เขาเจอหมูก่อนทุกคน อืม อืม อ่ะกระซ้ำกระดำด้วยทุกคนย่ามันนะ มีแต่กล้ามห้ามกล้ามไปเลยนะ มันอันนั้นนะกินได้แซ่บบ่ อืม สโมเจ็บท้องนะทุกคน สีคอดนะ
อืม
อย่าอ้อนนะดูอย่าอ้อนนะ
ดูยังออกละ
บักเลย
แต่เละ ถ้าเออมันออกมานี่นะ
<laughs> ขี่รถสักค่ำไปทุกคนเลย
เอาเนยไปแล้ว
เอานางหน้ามาตอนนี้นางหลัง
เออหนังนี้แหละอะ เพื่อนหนังหน้า
เอาหนังน้ำมันนู่น
โอ้ถึงมีการที่ไปมันบอก
โอ้ยโอ้ย บักอันนี้เพื่อแบบ นี่ขี่รถสักค่ำไปทุกคนเลย ขี่รถนี่สักค่ำ
คือไม่ใช่ถุง
ได้ค่ารถนี่แหละ
อืม
ได้ขับรถได้ไหม
ข้าเขาแม่นางนี่เด้อ
เป็นสิเลย
เฮาไปขึ้นทางหน้า
เห็นแล้วบ่
นี่ก็พาสามโมไปโรงหมอทุกคนไปคลอดนะ ตามเจ็บท้อง
พลาดคนไปได้รู้ได้มาแล้วนะ
อืม
กับ ตู่ไปตำลัง หรือมืออื่น ยันมันมีได้มาก มันไม่ทันได้ถูกตู่มันโบเบ็ดกันการไม่ได้โย
ไปนำกันหลายคนเติบนางเนาะผู้นึงทุกคนเลยอีนานางเนาะแล้วมันเต็มข้างเนิน
หนังเลยก็บอก สาว
อืม
ไปน้ำกับนายนา กับเมเด้
มีเจ็บอยู่วะ
มันเจ็บนะ
เออเถอะ เป็นจะได้อยู่สมนี้นะ
ตั้งมึงเลย
อืม
ยังกองคือเราคุยมาแล้ว
โอ้ยมาละ
กำลังจะหอบกินยาพา
สมมุติเจ็บทุกคน
เจ็บท้อง
อ่ะทุกคน กำลังอันนั้นนะ
หนังไปเลย
กำลัง ลงไปได้ว่าสิลงไปเชโน่ทุกคน
ว่าคือสะบอนเจ็บ แก่มั่งว่าดีแล้วสะบอนไป
แม่กินเหล้ากันอะไรหมดสิหนูดีกว่า มากลับมา
เนาะ
จนฟ้าเธอที่สองยังได้อะไร
<laughs> แนวทันมาจะไปนะ ไทยกูเคนไปวันนั้นจะเนาะ เป็นตาแล้วเนาะ ลงไปเอาเชโน่แล้วพอดีเนี่ย
โอ้มันพาไปตอนนั้นน่ะเด็กมันมาบอกดีแล้ว
ป่ะ อ่าไปขี่รถดินใช่ไหม
เออได้ขี่รถดินแล้วดีเจอ โอ้ยไม่นี่ อ่ะทุกคนฮอดเมืองอันสปอร์ตนะ
ลงไปเล่นไปอยู่ซื้อเอายาก โอ้ย
เออเขามาขาย
เจ็บเที่ยวเที่ยวรถตกหมอก เขามันปันแค่
แล้วก็อ้อวิดเมืองทุกคนเลย ยังหึงแต่ได้ฮอตเซโน่นี่กัน สากวิทเซโนทุกคนเลย และ <laughs> ทั้ง สากสากวิทดงเห็นทุกคนเลย ตลาดว่าสากวิทเซโน <laughs> ไปเซโนบัด วิทเซโนแหละ ทโมกะหนังอยู่เนาะ อะไรอย่าอ้อนแล้วบ่
ยัง
ยัง เป็นจะได้อยู่บ่ซะ
เอาจมูกมัน
ฮะอย่าอ้อนจังโมง
ยังแน่บอกถามมันอยู่ท้องหมดเลย
โหล่าอย่ามาล่ะ
รถใหญ่อยู่โป่งไปไป
เจ็บอยู่บ่
รถสูงๆไปแล้วก็ชิเลย
เจ็บแห้งบ่
รถ
เจ็บไปเลย
เอาใหม่ไปยืนอยู่เตอร์เท่งเอิกมาดิ
น้ำเพิ่งมาเจ็บ
ท้องมัน
เออเจ็บ
ในปานนังเนาะ ลาว
เออ ไปทุกคนเลย
อ่ะ
ลง ไป เซโนทุกคนเลยเพราะว่า บ่ได้แวะโรงหมอเมืองทุกคนลงไปได้โรงหมอเซโน พอสะค่ำเพิ่นขับรถ อืม โมกะ
ว่า
เป็นผ่าน
เป็นจั่งใดสะโม
สาย
ฮะบ่เซาแล้วบ่
ไปฮอดจัง
เจ็บห้างอยู่เนาะ
ไปฮอดจังก็ปั้นกินข้าวเสียไปชาซื้อกิน
เออบัดกินข้าวสิได้
ย่านได้ลูกแล้วเหมย
ได้รู้แล้วเมยได้
ไม่ได้แห้งนะ
บ่ได้กินได้
นี่เป็นยังยังปีแล้วเนาะ
เออ
มันบอก
กินไปเลยเยอะไปเลย ยังบ่ทานนะ
แกงเห็ดตาบมันได้กินในโม่สักคนนี้
กินคืนนี้
ได้กินคืนนี้วะยังได้บอกขลับซะ
กินกัน
เอ็ดบดจะแล้วแล้วนะแม่วาวเห็นตู้ บ่ไปไล่
ลุยนะ
ตุ้มสโลนี่มันรับ
โอ้ยบ่
ดีแต่ลงมาแต่ป่าก่อนทุกคนเลย
เขาเดินเรา
เออถ้าลงมาแต่ป่าเถอะ การเลย
คืนนี้น่ะน้ำมันเราทราบต้องรับ
กำลังเริ่มสิเฮาเขตเซโนทุกคนเลย
ไอ้ดอกเราขึ้นที่ไอ้ดอกก็ไปเอาเพื่อที่ไปเอา เอาห้องห้องเดียว เอา ห้องในซี่
ตอนนี้ฮอดโรงหมอเลยทุกคนเจ็บอยู่บ่หมอ
เป็นงาน
นี่ฮอดโรงหมอแล้ว
มีฮอดมาก
โรงหมอบริเวณกองทัพเอาโรงหมอทหารบ่
เขาก็แม่งก็อยู่นี่แล้ว
ชื่อเจออัน เออฮะพอแล้วทุกคน
เป็นดีก็รู้ดี
มา ฮอด บ่ลงแล้วได้บัดนี้ ได้อยู่บ่เฮ้ยยังเจ็บอยู่บ่พี่โทรศัพท์ลงได้บ่ ยังเจ็บอยู่บ่ ลงได้อยู่บ่สิพาได้ เอาไปไป โอ้โหก่อน อืม มาฮอดโรงหมอแล้วก็นั่งท่าทุกคนเลย ฮอดอัน ห้องคลอดแล้วนะสมองเฮาแล้วทุกคนเขาก็คือญาติพี่น้องเฮานำ
เอาขวดลูก
ห้องคลอดลูกเลย มาแล้วก็เรียนเอกสารทุกคนเลย เขาอันนั้นนะสมองเฮาคลอดละ เอาใบเมื่อกี้เนี่ยไปยะเอาใบอันนั้นไปยื่นแล้วเอาใบ โคตรโลดไปยื่นก็แล้วทุกคนเลย บ่ได้ค่อยถ่ายให้เบิ่งไปเลยทุกคนเลย อันการนะแม่ใช่ไหม ยังบ่ทันคลอดเลยไปหาเจ้าเจ็บแห้งบ่ ไว้แล้วโทรศัพท์น่ะ หึ
หมายละ
เจ็บแห้งบ่ กินข้าวก่อนทุกคนเลยเฮ้ยจะโม่เป็น พาอยู่ห้องหมอนะ
เอาแล้วเขาซื้อแล้ว
บ่ทันได้ออก
เออเออกับจ้าซื้อแล้วลูกสาวฉัน อืม
กินข้าวบ่โอ้แล้วจึงเงินหมดกันนี่นะไปกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลย
เอามากินข้าว
มันได้บ่แม่
ส่งขึ้นทั้งเทิง
<laughs> กินอยู่ค่ารถนี่ทุกคนเลยมันอันนั้น มันมีบ่นั่งกิน
อ่ะน้ำก็ซื้อน้ำหมอเขานี่เลยนะ อันมาไหมแล้วก็หาย่างละแบงเด้อย่างละแบงไปกินนี่เด้อ
กินข้าวกินน้ำทุกคนเลย
อืม
คือเดียวเนี่ยปอนวันทุกหิน
ฮะ
เออตัวนี้เนาะ
บ่ได้นะอันนี้
อันนั้นตัวนี้สุก
แก้วเขาต่ำนะบ่
เออแก้วตัวต่ำเลย
เวลาพับปี เอามามา
กูด้น จะได้กูด้นไหมดิ
อืมกูโดน
ฮอดผม
มันมีเคยโดนที่เธอจังว่า
โดดนั่นแหละ
เราทางดีโอ้ยเราไม่ได้หาได้ดูไม่ไหลต้มเขามีแต่ด้นเอาดูไหมกินมันว่าแซ่บหวาน
แซ่บบ่ ดูบ้ามนะ
เอาว่าหวาน
แซ่บแล้วบ่คือบ้ามหวาน
อุ้ยไปเชื่อละโดนปิดไปเชื่อละอย่างติ้วนี่
คุณไม้ไผ่ว่ำนี่มั้ย โดดลงรถ
แซ่บอยู่บ่เฮ้ยชมหนังแล้ว
อันนี้
แซ่บอยู่ได้
เฮาเอา เห็นมัน
เบิ่งเด็กก่อน
ยืดแล้วเฮาซื้อแล้วเฮา เขาเอาหนังแซ่บ
นะ
อ่า
หนังควาย
มันเข้ม
อืม
มึงโดด
ฮะ
มึงโดด
เดี๋ยว
มันถาม
เอามันมันรู้จักบ่
เออเขารู้
อะไร
ว่ามันมาอ่ะ
มันไปสินุ่งโท
มาโกรธมั้ง
มันครบ
อืม
เราไปเรื่อง
อืม
มันถามมัน
โทษเจ้านะ
ครบแล้วปะ
อืมมันถามไม่ไม่ค่อย ถ้าก็ไม่จื้อเลยเอง
ตำแจ่วกะเพราเหรอ
อืมลูกมันหลอน
การเพื่อการที่ตำแจ่วนั้นมาแล้วค่อยตำแจ่วข้าวมันคัก
เขาย้ายไปตรงนี้ อืม
ป้าหลักคักเขาจะกิน
อืม
ข้าวข้าว
มาเด้อมาเด้อ
เพื่อจะเตรียมมันออกเลย
มาได้ <laughs> เต็มรถ
ไม่ข้าวห้าวมัน
คือลุงเวกนี่พันยาง
เอ้า มาไอ้โดน
มาไหม
เห็นตัวเองก็ไม่จื้อได้เนาะคือ
เนาะ เดี๋ยว
คือลุงแว่งนะครับ
เห็นเลยบ่
ถามมันก็บ่ มาไหม
เอามา เข้า
มาถึงเขา
เช้ามาเช้ามัน
เห็นกันจะจื้ออยู่แล้วบ่
ตอนไปโก้เลิศนะบ่
อืม
ก็พี่ลูก
เป็นพอ มาอีแล้วสิบ้าสิเช้า
มามันบ่เดินกินละ
มันดันรุด
ไปสิเนึ่งก็มาหั่นเลย
มาเท่าสองคนบ่
สอง
บ้านนี่ก็ขึ้นรถไปเสียหญ้าแล้วได้ไปสิเนึง
มันบ่ไป
เว้าลุงแก้วตายก็ลงรถมาย่าสิ เอาเอาห้ามไปเว้าที่เดียวได้เนาะ
อืม
เอาอาจจะพูดนะ
เอาไอ้บอกไข่นะ
บ่ ก็รับข่าวอย่างนี้บ่
แกด้วยหนึ่ง
พากันกินข้าวกินน้ำ ข้าวรถนี่ทุกคนนะ
นางกับนางยะเลยย่อมย่อเอา
นางกินอยู่รถ
โอ้ในแม่ซื้อนั่นนะคุณจะเบิ่งเลยเนาะ
อืม
นอนตาโตนะ
เยอะเยอะ
ถึงนั้นถึงหน้าละหำรถ
มาไหมเอา
อ่าตอนนี้ก็ให้ออกมายาวอยู่
อุ๊ย
ชอบกินน้ำทุกคน
เก็บ
น้อยทีเดียว
เริ่มแห้งแล้ว
นางสบายดีอยู่
ฮะ
หมายว่ามันเจ็บเป็นปวดพี่นางสบายดีอยู่
อืม
เจ็บโหอันมามันมันมาแล้วก็จน
ยังเจ็บเป็นห้าเป็นห้าอยู่
มันมาเป็นบ้านมันทันได้ซักเลย
หากะมาหากะมาคือ ไปซักไหม
แล้วจังเขาเข้าไปกดมาเมื่อกี้นี่เขาไม่ได้บอกนะ
เจ็บแล้วก็ย่างแล้วก็
ทุกคนเลย เอาไปอยู่ในห้องคลอดละ คือว่าได้ยินเสียงน้อยให้ได้ <laughs> น่าสิออกแล้วเนาะ
เอาแล้ว
ออกแล้วได้ยินเสียงได้
ได้แล้วเขาเอาผ้าอ้อมเข้าไปแล้ว
สิ่งก็ว่ามันก็ดีเสียงให้
ถ้าเบิ่งทุกคนเลย
ลุ้นบางผู้หญิงกับผู้ชายเด้
ลุ้น ลุ้นนำกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะทุกคนเลยถ้าเบิ่งนะ
เออได้จับ
<laughs> อ่ะทุกคนเลยพอดีหมอเพิ่นเอามาว่าเพิ่นได้แล้วทุกคนเลยผู้หญิงทุกคนเลย <laughs> คือผู้หญิงคือสมสามโมวาวนะ หมอเพิ่นหากเอามาแต่ว่าหมอเพิ่นได้ให้เอาลูกเอาลูกออกนะเพิ่นยังอยู่ห้องคลอดอยู่
ฝรั่งมาบดี
ได้ผู้หญิง
เอ้ย
ได้ผู้หญิง
หลังมาบดีลุก
อันนั้นมันอยู่ก้อนๆอยู่นี่นะ ท่านได้ออกมาทุกคนเลย ถ้าลุ้นนะให้ลูกผู้หญิง อ่าเอามาที่มือเลยฮะเสียงให้แกกเลยทุกคนเลย
เอามาดูโต
<laughs> พอแล้วได้ลูกสาว
ได้ลูกสาว
อ่า
ยิ่ง
แน่ได้หมอ
มีแต่ผู้ชายเฮงแต่ฉลาดอยู่เนาะเอามาก็ผู้หญิงผู้เดียว
มีแต่ไฟบ่นะ ไฟบ่ตัวนั้น
ผู้ชายทั้งหมดอืม
บ่แล้วผู้หญิงเหรอ
นี
อ่าเดี๋ยว่โทรโทรมาแล้วได้ไปเบิ่ง
นี่ไปแล้วทุกคนเลยหน้ามาเยยอยู่
แก้มแก้ม
จังโล
อ่า
ฮะ
สามลูกปลาย
จังโล
สามโลปลายสามโลสี่บ่
ได้ละได้ เออ อ่า ผู้ชายมียิ่งผู้โตนั่นแหละ
นี่ทุกคนเลย ลูกผู้หญิงทุกคนสามโลสี่ทุกคนเลย
ลูกสาว
ลูกสาว
ได้ลูกสาวแล้วมอน
งานขี้หลายก็ได้
หูดังเพิ่งเพิ่งแวบแวบสิ
อ่า
อ้าวมือตามันกลม
ขาวนี่นะอีนี่ป้าเด็กเต้
ๆเท้าเยอะมันก็เท้า
ฮี ฮี ฮ่าดิ้นน้ำลายเนอะโอ้โห
อืม ผลออกมา
เช็ดได้ไหมแม่ นี่เอามือไหม เอาผ้านะเช็ดเออ งะตุยไปนะทุกคน
อืม อยู่แขวงพระเจ้า อยู่แขวงพระเจ้า
อืม เลย เราอีนี่อีนี่อีนี่เป็น
ในนี่นะแม่นโฮม
มันเป็นโรค
อยู่แขวงกันนี่นะแม่นโฮม
เขาเป็นเพิ่นเพิ่นเขาเป็นหนูมันก็มันเป็นโรคน้อยเลย
ห้องคลอดนั้นอยู่ห้องแอร์อยู่
อืม
โรคเป็นน้อยเออมันเป็น เป็นมะเร็งมันน้อยมันดิ้นมัน
หืม เออ
อันนี้ก็เป็นนี่ เอาเบิ่งเป็นแผ่นเพิดมันดิ มันเขาเป็นเพิ่นเพิดมาก
ไม่เห็น อืม
อยู่หมอแขวงเขาบอกเขาดักไปซื้อเอา
อืม บอกว่าถืออันนี้ส่งข่าวมานะ
อืม
อันนี้เขามาขายอยู่โรงหมอโรคเป็น
อืมเขามีเลิกอะเอาเงินเลิก
ถ่ายแล้วแหละ ถ่ายให้ลงแล้วเขาเห็นแล้วแหละ
แต่ถ้าไปซื้ออยู่นอกก็คือกันนะ
เพื่อจะอีเบิ่ง
บอกเขาซื้อเนาะมันคือเขาบอกว่าไปซื้อแพง
มาได้จะเอาง่ายสิก้อนมันจะถ่ายแล้วเนาะ เขาซักยาสิหรือบ่ฮู้
อืม
เขาว่าเขาซักยา
เขาซักแล้วไม่ยาก
ฮะ เออ
อีน้อยนี่
ย่างมานะ ต้องทำใจเลย
เขาบอกเองนี่เขาซื้อ
บ่ได้คือว่าเขาซื้อยาแล้วเอาเอาแต่แค่
ให้เป็นแค่ฟาดเถอะเฮ้ยให้เป็นเด้
แม่นบอกให้ตอนให้นะเขาซักยา
แล้วเขาซักยากันเลยเพื่อนได้มันซักเดี๋ยว
ให้เป็นก็ได้
ท่านได้แล้วแล้วก็อีโท
มันให้เป็นนา
ภาษาเขาแล้วดีก็เฮาไปแสดงแล้ว
มันให้เป็นนา ปากก็ฟังก็ฟัง คืนนั้นเนิ่นลุยปานเนี่ยคิ้วยังยัง
เอามันคือ
ก็โหยหน้า
พอมาใหม่มันยัง
ปานดูปานแล้วเขาเอามามีมันก็ชอบแล้วมันก็ คันว่าส่งไม่ดีมาแล้วคันหึ่นก็เจอ
เอามันคือที่เขาหาละเอามา
อ่า
มันยังหลายนั้นมันซื้อ
มินตาเป็นหยัง
มินตา
นางมินตาอ่ะ
นางมินตา อ้าว
อายเพิ่นได้ตังค์เฮ้อ
อาจารย์มิน
โอ้ก็อายโปเปอร์นะ ผู้นั้นก็คือเอาลงถือเด้อมิน
มินตาสรุปว่าเพลงเนี่ย
เออเอาลงท้ายเด้อมินเป็นผู้นั้นก็แล้วก็บอเปอร์ก็เอานางมินตาบอเปอร์ครับ เออเอานางมินตาใช่
เป็นเห็นแล้วบ่นี่ถ่ายแล้วบ่เอา
เฮ็ดได้
เห็น
ลงแล้วบ่
อยู่แปลงซื่อนะเขาก็มา
แล้ว
หืม
ถามถามพ่อทำแม่
หืม
ซื้อไม่ได้เลยเขาจะเอ็ดอันไปแจ้งเกิดเด้
แจ้งเกิดแล้วอันนี้ก็เขาเลยเฮ็ดให้เลย
อ่าน ลีลินเลย
มันเสียค่าใช้จ่ายหลาย ผ่าตัด นี่หน้าบี้มาเงยมาเงยใช่
สาขี้ให้
โอ้สโมออกมาแล้วทุกคนเลย
ได้แล้ว
ปลาปกปะล่ะ
อ่าดินน้ำลายแล้วลากลากเลยนะกินไปเลยลาย
สามีตา
อ้าว สำลีจะไปเช็ดมันอ่ะนอ้อน
คุยกันลากเลย
เยอะหนำบ่เฮ้ย
แม่
อุ้ยเฮาป้าได้เสือ
แม่มันกินแต่ของหวาน
น้ำกินน้ำ
ได้หลานสาว
นี่มันเฮามือเลย
ลูกกินแต่ของหวานลูกคุย
ได้ขูโชะและ
ได้ครูอีเทาะแล้วพอดีเลยพออีเทาะพาเต้นนั่น
พอดีพอดีมาปาร์ตี้มาปาร์ตี้ขอน้อยอีดาว
ตั้งหยุ่มเจ้า
อีเทาะพาปาร์ตี้เลยแหละมือคือหน้าไปยืน